ครับท่านผู้ชมติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับทริป ทิ้งทุเรียนบ้านเนินมาเที่ยวใต้ครับ เที่ยวใต้ตามฝันนะครับ ให้ครบ ทางใต้นะครับ จะได้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ อันนี้เราพักมาทั้งหมด สาม จังหวัดแล้วนะครับ ตั้งแต่ สุราษฎร์ นะครับ ประจวบสุราษฎร์แล้วก็ นครศรีธรรมราชนะครับ คืนนี้เรามานอนพักกันที่ พัทลุงครับอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ ขับรถผ่าน ตลาดนัดนะครับ จะมีตลาด ข้างกับสถานีรถไฟพัทลุงนะครับ เจอแม่ค้าขายทุเรียนนะครับ เขาบอกว่า เป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับ ทุเรียนอินทรีย์ ของจังหวัดสตูลนะครับ ทุเรียนสตูล ทุเรียนอินทรีย์ เกรด เอ พรีเมียมนะครับ แพ็คนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะมาชิมกันครับว่า อร่อยไหม เขายืนยันว่าอร่อยนะครับ ลองดูฮะลองดู นี่ครับ สีสันโอเคนะครับ มาชิมทุเรียนสตูลอินทรีย์กัน เกรด เอ พรีเมียม กรอบนอกนุ่มในนะครับ ยังกรอบอยู่ นะครับ ยังไม่ถึงขนาดสุกมากมาย อืม เราจะลองชิมนะครับ กรอบนอกนุ่มใน มีความมันนะครับ หวานไม่มาก นะครับ มันหวาน โอเคครับ จัดว่าผ่านนะครับ อร่อยนะครับ แต่ยังไงก็ ไม่ได้โม้นะครับ ทุเรียนบ้านเนิน จะเหนือกว่านะครับ โอเคครับผม แค่นี้แหละครับ เล่าสู่กันฟัง ว่าชิมทุเรียนสตูลที่พัทลุงนะครับ ทุเรียนอินทรีย์ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ